เรานะคะมาถึงอิสตันบูลแล้วนะ ลงจากเครื่องบินมาแล้วก็เนี่ยจองแบบนั่งรถแบบเนี้ยมี6 seat แบบใหญ่ๆ แบบอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทั้งหมดจากสนามบินมาถึงโรงแรมฮิลตันเนี่ยก็60 ดอล ลงมาแล้วจ้ะ ตรงนู้นก็พนักงานนี่นะ เรามารถแบบเนี้ย เนี่ย รถตู้แบบเนี้ย อ่ะ นี่นะ เรารอกระเป๋าเราผ่าน security check มาแล้ว อันนั้นจะเป็นโซนช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ reception อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราขอเช็คอินก่อนนะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู อ่ะ นี่ห้องนะคะ คือจองห้องแบบสวีทไม่ได้นะ มันเต็ม นี่ ห้องน้ำก็ใหญ่ ก็โอเค นี่เป็นห้อง king แบบ king size มั้ง ห้องมันก็ใหญ่แหละ แต่คือจริงๆเราตั้งใจจองห้องสวีทไง ไม่มีค่ะ fully book ค่ะ เต็มค่ะ ห้องสวีท แต่นี้ก็ใหญ่ เนี่ย ใหญ่เลย แต่เราแค่ <laughs> อาจจะไม่ใช่มาตรฐานเรามั้ง ระเบียงก็ใหญ่นะคะ ในข้างนอกเนอะ ฮิลตันเริ่มแต่ตรงนู้น โรงแรมใหญ่อยู่ Hilton Bosporus โอเค ขอตัวไปเก็บของก่อนนะจ๊ะ อันนี้เป็นบริเวณล็อบบี้แล้วทางนู้นเป็นร้านอาหารนะคะ ทำเลดีมากเลยนะฮิลตันน่ะ แต่เท่าที่อ่านนะคือสร้างมาตั้งแต่ปีแบบ1955แล้วอ่ะเพื่อนๆอันนั้นคือวิวแบบบอสฟอรัสตอนที่เรามาเดือนเมษาคลิปที่เราทำอิสตันบูลอ่ะคือเนี่ยเราก็ไปมาแล้วนะ อาจจะเลี้ยงวันเกิดแบบดินเนอร์อะไรตรงนี้ก็ได้ วิวดี สวยใช้ได้ กำลังไป taksim square นะคะ ไม่รู้เนี่ย รถติดมากเลยอิสตันบูลอัดย่าน taksim ไม่รู้เรียกว่าอะไรกันแน่ดูดิ ความจริงฮิลตันก็อยู่ไม่ได้ไกลนะ เดิน10 นาที แต่ว่าเราร้อนเราเลยไม่อยากเดินถ่ายภาพบรรยากาศเมืองให้ดูนะจ๊ะ ถึงย่าน taksim square แล้วนะคะ เราต้องเดินไปนะ เพราะว่ามันเป็น walking street เดี๋ยวเราปักหมุดร้านอาหารไทยก่อน โรงแรมอยู่ห่างจากย่านเนี้ย taksim square เนี่ย แค่ ไม่ถ้าเนี่ย ถ้าเดินเร็วๆก็5 นาที ถ้าเดินเอื่อยๆอย่างเราก็10 นาที cool มากเลยนะ มันเป็น walking แบบ area ก็คือ no รถเข้าจ้ะ ต้องเดินทุกช่วงทุกตอน รถ ไทยแบบธงชาติไทยแล้วนะคะ เมนูแรกที่เราสั่งมาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อทั่วไปนั่นแหละก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นเล็ก เมนูที่สองที่เราสั่งส้มตำปลาร้าจ้ะของแฟนก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหมือนเราแต่ว่าเส้นใหญ่ อันนี้อีกจานหนึ่งมาแล้วนะคะเป็นกะเพราเนื้อ กระเป๋าเดินทางเต็มเลยค่ะ นี่ถ้ากระเป๋าแตกก็มาซื้อสบาย ผ่านไปที่ไหนที่ไหนก็จะเจอเอเจนต์ที่ขายแบบตั๋วเครื่องบินของสายการบิน Turkish Airlines เยอะมากเลยนะ เดินต่อค่ะ เดินกลับโรงแรม อุ้ยย่านทักซิมสแควร์นี่นะวุ่นวายยุ่งเหยิงมากอุ้ยตาย ไม่ต่างอะไรจากกรุงเทพเลยค่ะ เหมือนแถวแบบคลองถมไหมเนี่ยแบบเป็นที่แบบเยาวราชอะไรที่วุ่นวายวุ่นวายแถวนั้นอะรถติดแบบ เหมือนแถวแถววันนี้เลยอะไอสุขุมวิทอะโบสถ์นะคะเดินถึงโรงแรมแล้วนะคะ มันก็ถือว่าไม่ใกล้แต่ก็ไม่ไกล ถ้าอากาศไม่ได้ร้อนอะไรเบอร์นั้นก็เดินได้แหละ
It's a nice place to sit outside, have a drink.
พามาดูเลาช์ต่อนะคะ
What's that?
เราต้องเอาบัตรห้องเราแตะนะ เนี่ยก็จะมีอาหาร เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในก่อน ที่นั่งก็จะประมาณนี้
One over in the corner.
มาดูข้างนอกกันบ้างนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นตรงนั้นปะแม่น้ำข้างบนตรงนู้นอะเป็นไอ้นี่นะไม่ใช่แม่น้ำทะเลไอ้บอสฟอรัสเรามาแล้ว นี่ค่ะ ฮิลตันนะ กลับมาถึงนะ ก็มีป้ายแบบ Happy Birthday มี Happy Birthday Cake แล้วก็มีแชมเปญพอดีแฟนเป็น Diamond Member ของที่นี่นะคะ เลิศนะเขาก็เอาใจลูกค้าสุดพลังดูซิ พามาดูอาหารอินเดียของโรงแรมฮิลตันกันนะคะ เขาน่าจะมีงานแต่งอ่ะเพื่อนๆ เนี่ย เออ คงมีคนมาแต่งงาน แต่ว่าเราอ่ะมากินข้าวนะ ตอนนี้สั่งไวน์แดงมากินแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น appetizer ดูวิวสิ ตรงนั้นเป็นบอสฟอรัสนะคะ อาหารมาแล้วนะคะ อันนี้เป็น garlic malai tikka ส่วนอันนี้จะเป็น paratha แล้วก็ garlic naan lamb biryani แล้วก็ chicken tikka masala นะจ๊ะ เราไม่อิ่มนะคะ เราสั่งใหม่อันนี้ butter chicken เห็นไหมน่ากินมาก นี้เป็นวันเกิดแฟนด้วยนะ เราก็เลยมาเลี้ยงฉลองกันด้วย เดี๋ยวยังไงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย